การต่อไปนะครับ ขั้นตอนการใช้ กล้องจุลทรรศน์นะครับนะจุลทรรศน์เพื่อส่องดูโครงสร้างผลึกของโลหะนะครับ หรือว่าการดูโครงสร้างผลึกแบบไมโครนะครับไมโครนะครับนะ ก็เปิดคอมนะครับ เปิดคอม เปิดกล้องนะครับกล้องก็ตัวกล้องก็จะมีปุ่มกดอยู่ข้างหลังนะครับสวิตช์เปิดปิดข้างหลังนะครับนะ กดปุ๊บนะครับทีนี้ กล้องจะเริ่มทำงานมันก็จะเซตศูนย์กล้องของมันนะครับ เราก็ปล่อยมันนะครับปล่อยมันทำงานไปก่อนนะครับ นะครับ เรามาดูการใช้กล้องนะครับนะ ตัวนี้นะครับก็คือการปรับโฟกัสระยะโฟกัสของกล้องนะครับขึ้นลงนะครับนะ ปรับขึ้นลงระยะโฟกัสของกล้องนะครับปรับขึ้นปรับลงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นการเลื่อน โต๊ะวางชิ้นงานเลื่อนในแกน x แกน y นะครับแกน x นะครับแกน y นะครับนะและตรงนี้ก็คือตัวปรับแสงนะครับปรับแสงความเข้มข้นของแสงก็คือ ปรับความสว่างของแสงให้มากให้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะพื้นผิวของชิ้นงานนะครับนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเปิดคอมพิวเตอร์นะครับด้วยโปรแกรมนะครับ iSolution X นะครับ X64 นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รอโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ หลังจากได้โปรแกรมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับตรงรูปกล้องนะครับรูปกล้องนะครับรูปกล้องนะครับ capture นะครับปุ๊บก็จะโชว์กล้องขึ้นมานะครับโชว์กล้องขึ้นมานะครับ ทุกครั้งเปิดกล้องขึ้นมาปุ๊บนะครับ หน้า name plate นี้นะครับ Image Capture นี้ให้อยู่ในโหมดของ Preview นะครับ Preview ก็คือ โหมดที่กำลังเราเลือกดูภาพนะครับ นะ Capture ก็คือการจับภาพหรือการถ่ายภาพนะครับ อยู่ในโหมด Preview ปุ๊บทีนี้เราก็เลือกนะครับปรับเลือกกล้องนะครับเลือกกล้องสมมติว่าตอนนี้กล้องเราอยู่ที่ 12.5x หรือประมาณ 125 เท่าของสายตาเรานี้แล้วก็นะครับแต่ละปุ๊บเราก็ปรับนะครับปรับโฟกัสนะครับนี่โฟกัสตรงนี้คือโฟกัสนะครับ ปรับโฟกัสหานะครับปรับโฟกัสหาเพื่อดู ความชัดเจนของพื้นผิวนะครับ ปึ๊บ ถ้ามันมืดเราก็ปรับแสงครับปรับแสงช่วยให้มันสว่างขึ้น นะครับปรับแสงนะครับปรับแสงตรงที่ตัวปรับแสงนะครับตรงนี้นะครับ ตัวปรับแสงนะครับ ปรับแสง ปรับให้มืดปรับให้สว่างก็เลือกเอานะครับนะ แล้วก็ปรับโฟกัสให้เราสามารถดูภาพได้แบบสบายตาไม่เบลอ นะครับ ไม่เบลอเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจน เห็นชัดเจนนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเมื่อเราได้ภาพแล้วเราก็กด Capture นะครับ Capture นะครับรอปุ๊บดูมันก็จะโปรแกรมก็จะโหลดภาพนะครับ โหลดภาพปุ๊บ เราก็ได้ภาพตรงนี้นะครับนะเราก็ปิดนี้ไปก่อนนะครับปุ๊บทีนี้ภาพเราอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ภาพแล้วนะครับ ได้ภาพเรียบร้อย ทีนี้เราจะใส่สเกลเราก็เลือกสเกลครับกำหนดสเกลวัด กำหนดสเกลวัดนะครับได้สเกลเท่าไหร่ก็กำหนดสมมติว่า เราต้องการที่กำหนดสเกลที่50เราก็ใส่50นะครับสเกลนะครับ50นะครับ ก็คือสเกลนะครับสเกลวัดที่เราจะเอามาไปวัดว่าตรงนี้ มีขนาดเท่าไหร่ ตรงนี้ขนาดมาเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับสเกลวัดเรา50ไมครอนนะครับ หลังจากที่ใส่สเกลเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เหมือนเดิมครับ ปกติครับเข้าไปเซฟรูปไปที่ไฟล์ครับ Save as เราจะให้ชิ้นงานเราไปเซฟอยู่ที่ไหน เราก็ไปตั้งค่าไปตั้งโฟลเดอร์ไปสร้างอะไรไว้ นะครับ เมื่อตั้งโฟลเดอร์เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตั้งชื่อมันเรียบร้อยปุ๊บเราก็กดเซฟ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จชิ้นงานนะครับ เสร็จการใช้กล้องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ การวัดขนาด นะครับ วัดขนาดของลักษณะของ รูปร่างชิ้นงานนะครับ เดี๋ยว ก็จะมาสอนใช้ในขณะที่ผู้ใช้สามารถใช้กล้องได้เป็นแล้ว แล้วอยู่ใน ขั้นตอนของการวิเคราะห์โครงสร้างผลึกนะครับ เดี๋ยวจะสอนใช้อีกทีหนึ่งนะครับ การปิดเครื่องก็เหมือนเดิมครับ ก็ปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรม no save ไม่ต้องเซฟมันครับ ปิดโปรแกรมไป นะครับ ปิดโปรแกรมไปเสร็จแล้วปุ๊บก็มาปิดแสงนะครับนะ ปิดแสงลงนะครับ ปิดแสงนะครับ ปิดแสง ก็ปิดสวิตช์เครื่องนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็ shutdown คอมพิวเตอร์ นะครับ shutdown คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กครับ ทุกครั้งนะครับ หลังจากการเลิกใช้ หลังจากที่ เลิกใช้ เครื่องไม้เครื่องมือเสร็จแล้วปุ๊บต้องถอดปลั๊กไฟนะครับนะ ก็เป็น อันเสร็จนะครับ หรือขั้นตอนการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบเบื้องต้นนะครับ